ชัยชนะบนเวทีอาจใช้เวลาแค่ไม่กี่นาที ทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่าเบื้องหลังของอาชีพนักมวยนั้นมีอะไรบ้าง วันนี้ครับเราจะพาไปรู้จักชีวิตจริงของเกม นักมวยผู้ที่ผ่านทั้งชัยชนะ ความเจ็บปวด และเรื่องราวอีกมากมายที่ทุกคนไม่เคยได้ยิน สวัสดีคุณเกมครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวพี่ขออนุญาตเรียกว่าน้องเกมนะครับ เดี๋ยวให้น้องเกมเล่านิดนึงว่าประวัติความเป็นมาเนี่ยเรามาเป็นนักมวยได้ยังไงครับ
อ๋อผมมาเป็นนักมวยได้ก็ มีช่วงตอนอายุ13พี่ ไปเจอพี่ผู้ชายคนหนึ่งเขาวิ่งซ้อมมวยอยู่ออกกำลังกายแบบวิ่งรอบรอบหมู่บ้านเลยอะไรเงี้ยพี่
13 อ่า เออ
ไอเราเห็นแล้ว ทำไมเขาวิ่งออกกำลังกายแล้วดูหุ่นแบบ
หุ่นดี
perfect ใช่พี่แบบ
อ่าอ่า
เออแบบแล้ววิ่งเสร็จแล้วเขาก็มาเหมือนแบบไปต่อยกระสอบอะพี่
อืม
ต่อยต่อยเตะเตะอะไรเงี้ยเราก็เฮ้ยเขาแบบเท่ดีว่ะเราอยากจะเป็นเหมือนเขาอย่างเงี้ยพี่
อ่า อ๋อ
ผมก็เลยถามเขาว่าพี่ครับ ผมอ่ะจะขอแบบ ซ้อมแบบพี่ด้วยได้ไหมแบบทำ
คือวิ่งกับเขาอ่า
ใช่วิ่งกับเขาซ้อมกับเขาแต่เขาก็เหมือนเขาแกล้งทำเป็นไม่ได้ยินอะพี่เหมือนแบบเบ้าใส่เราเงียบใส่เรา
แล้วเขา อ่า อ่าอ่าอ่า
แต่ผมไม่ยอมคนนะผมเป็นคนไม่ยอมคนผมเห็นเขาแบบเขาเบ้าเฮ้ยแต่เราอยากจะเป็นอ่ะเราอยากจะซ้อมมาพี่
อืม อืมอืมอืม อืม
ผมก็เลย แบบแอบวิ่งตามเขาเลยใส่รองเท้าหยิบรองเท้าได้ก็วิ่งตามเขา
อืม เราก็วิ่งตามเขาแล้วเขาเห็นเราไหม
เขาเห็นเขาวิ่งมาเขาเอ้ยเขาวิ่งแล้วเขาก็ชำเลืองมองหลังอะเหมือนแบบเออ
อ๋อ อ่ะแล้วเขาไม่งงเหรอเอ๊ะนี่วิ่งทำไม
เหมือน
ก็ต้องมีในใจบ้าง
มันผมจะคิดว่าไงพี่เหมือนแบบตอนนั้นเขาคงจะไม่กล้าตอบรับเราเพราะเขากลัวเราจะไปไปมามาด้วยอย่างเงี้ยพี่
อ่าอ่า อ่ะแล้วตอนนั้นเรารูปร่างเป็นยังไงคุณ
อ้วนนี่อ้วนแบบอ้วนตุ้ยนุ้ยใช่เป็นคนอ้วนมาก่อนใช่พี่
อ๋อเราเป็นคนอ้วนมาก่อน อ๋อแต่เราก็อยากออกกำลังกายอยากเทียบเหมือนพี่เขาว่างั้น
อยาก อยากเท่เหมือนพี่เขาเลยหุ่นดีอย่างเดียวเลยพี่ตอนนั้นที่คิด
อ่า ครับแล้วไงต่อ
แล้วมันเหมือนพอเราได้ซ้อมไงพี่
อืม
เขาก็แบบ คอยป้อนวิชาป้อนความรู้ให้เราเรื่อยๆอย่างเงี้ยพี่
อ๋อหลังจากที่เราวิ่งเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ไปแบบเป็นขอเป็นศิษย์เป็นอาจารย์กันแล้วเหรอไปก็คือได้คุยกันแล้วได้พูดคุยกัน
เป็นศิษย์เป็นอาจารย์เขาเลยใช่ครับก็เหมือนแบบว่าแบบไปฝากเขาแบบไปฝากตัวว่าพี่ครับผมชื่อนี้ชื่อนี้นะพี่ผมแบบเห็นพี่ซ้อมมวยแล้วแบบผม
อ๋อ จนพี่เขาใจอ่อน
ใจอ่อนที่ยอมรับเราก็เลยแบบว่าอ้าวมึงมาซ้อมมากูนะอะไรเงี้ยมาทุกวันผมก็ไปเลยทุกๆวันอะไรเงี้ยพี่
อ๋อเออเออเออ อืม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  อืม
ไปซ้อมเก็บประสบการณ์
แล้วคือพี่คนนี้เขาเป็นนักมวยใช่ไหม
เขาเป็นเขาก็ไม่เชิงว่าเขาเป็นนักมวยพี่เขาเป็นคน
ชอบออกกำลังกาย
ออกกำลังกายใช่พี่ basic พื้นฐานเขา
อ๋อ
ออกกำลังกายมาตั้งแต่ข้างในเรือนจำแล้วด้วยพี่ใช่ก็เลยแบบ
อืม
มีวิชามวยก็เลยเอาวิชามวยมาสอนน้องข้างนอกอีกทีนึงใช่พี่
อ๋อ เราก็เลยไปฝากตัวเป็นศิษย์เลย
ไปฝากตัวเป็นศิษย์กับเขา
อ่าแล้วยังไงต่อ
แล้วมันก็เหมือนแบบเวลาพอเวลามันผ่านไปเรื่อยๆใช่ไหมพี่จนถึงขั้นแบบเราอะไอเราซ้อมมวยอะคือว่า มันร้อนวิชาแล้วอะพี่แบบเฮ้ยใจแบบเราอยากจะไปต่อยแล้วอยากออกศึกแล้วอยากไปลุยแล้วแล้วก็เลยแบบ
อืมอืมอืม อยากออกแล้ว อ่า
พี่ครับมาไปถามพี่เขาว่าจะพอมีรายการให้ผมอะไปต่อยบ้างไหมผมอยากจะ ลองตัวเองดูว่า
เดี๋ยวนะตอนนั้นเราอายุแค่13
ไง 13พี่
แต่เราอยากจะออกสังเวียนแล้วเหรอ
อยากจะออกสังเวียนแล้วเพราะแบบด้วยความคึกคะนองด้วยพี่แบบหัวใจมันเกินร้อยอะณตอนนั้นนะพี่หัวใจ
เออเออเออ แล้วนะตอนนั้นคือเราฝึกฝนมาเนี่ยคิดว่าประมาณเท่าไหร่แล้ว
มันตอนนั้นที่ผมจำความได้ก็ร่วมเดือน2 เดือนแล้วพี่แบบพอจะเตะต่อยเป็นอะไรเงี้ยพอจะเตะต่อยได้เงี้ยพี่
อ๋อ เริ่มเป็นแล้วเริ่มเป็นแล้ว อืมอืม
ไม่เชิงว่าเป็นเลยก็ถือว่าพอจะได้อยู่ในขั้นหนึ่งใช่ครับ แล้วพอมันได้ไปลงเวทีจริงอะเนาะพี่ ประสบการณ์จริงกับการที่เราซ้อมอะมันแตกต่างกันเลยพี่
ยังไงยังไง
มันตื่นเต้นมาก
อันนั้นมันเป็นรายการหรือว่ามันเป็นงานอะไร
รองเท้าอีรินจี Your High Your Power
หรือว่ามันเป็น
มันเป็นงานประจำปีด้วยพี่ช่วงนั้น
อ๋อเป็นงานประจำปี
ใช่ครับเป็นงานประจำปีเขาแบบเหมือนเขาไปหาดูรายการมาแล้วเขาไปเจอรายการนี้แบบเหมือนเขาเปิดรับสมัครนักมวยอยู่อะไรเงี้ยเขาก็เลยดันเราไปต่อยในรายการนั้น
ครับ อ๋อ คนสมัครเยอะไหมตอนนั้น
ก็ถามว่าคนสมัครเยอะไหมมันจะมีนักมวยตามค่ายเล็กๆมาครับแล้วก็ไปจบกันที่งานประเพณีนั้นเพราะมันเหมือนเป็นงานประจำปีแล้วเขาก็จะมี
อืม อืมอืมอืม
การจัดมวยทุกๆปีด้วย
อ่ะแล้วซึ่งตอนนั้นเรามีค่ายยัง
ตอนนั้นก็ มันไม่เรียกว่าค่ายใช่พี่มันเป็นเรียกว่าเป็นแก๊งเล็กๆอะไรเงี้ยผมอยู่เขาเป็นแก๊งเล็กๆมันไม่ใช่ค่าย
ยังไม่เรียกว่าค่าย อ๋อ ก็คือเกิดจากการที่เราฝึกฝนแล้วเราก็แค่อยากจะออกสังเวียนเนี่ยแหละแล้วก็เห็นว่าเขามีการประกวดเนี่ยเราก็เลยอยากจะไปร่วมด้วย
มันใช่พี่อยากไปร่วมด้วยหาประสบการณ์ให้กับตัวเองด้วยเพราะใจเราชอบไง
หาประสบการณ์ด้วย อ่า ก็คือพี่ผู้ชายคนที่เราวิ่งตามเนี่ยเป็นคนพาเราไปถูก
เป็นคนดันผมไปต่อยพี่ใช่พี่พาผมไปต่อยก็ไปต่อยครั้งแรกอ่ะ
อืม
มันยังไงพี่มันตื่นเต้น
ตอนนั้นวินาทีแรกเลยที่เราเห็นโอ้โหคนเต็มเลยแล้วเราต้องขึ้นไปชกให้เขาดูมีความกดดันไหม
มันมีความกดดันแบบกดดันแล้วก็ตื่นเต้นมัน
อืม
มีสูงมากพี่แต่พอได้โดนหมัดคู่ต่อสู้แล้วแบบ เฮ้ย
ตอนนั้นคู่ต่อสู้เราเป็นไงตัวใหญ่ไหม
โหตัวใหญ่กว่าผมมากพี่ตอนนั้นน่ะ
เอาเหรอ
มันเป็นแบบยังไงอะเหมือนแบบเราไปเปรียบปุ๊บเนี่ยพี่ผมเขาพาไปเปรียบมวยไอ้คำว่าเปรียบมวยตามภาษาเปรียบมวยก็คือว่าไปวัดหุ่นวัดไซส์กันอะไรเงี้ย
อืม อืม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 
ถ้าปาดหัวตัวเท่าไอ้คำว่าปาดหัวตัวเท่าคือว่าตัวเท่ากันรูปร่างเท่ากันก็คือต่อยกันได้
อ๋อตัวเท่ากัน
เป็นอย่างนี้ใช่พี่ ตัวเท่ากันแต่ว่าแมตช์นั้นน่ะครั้งแรกในชีวิตของผมเลย ผมอะใจมันเกินร้อยไงพี่อย่างที่ผมเคยบอกพี่ใจมันเกินร้อยอยู่แล้วหัวใจมันแบบเอาหมด
เออ เออ เออ
ก็คือว่าตอนนั้นผมไปน้ำหนัก70แล้วก็เหมือนพี่เขาพาไปมันไม่มีคู่ชกเราแล้วไซส์70 โลมันไม่มีแล้วก็คือมีอีกทีก็80
อืม อืม
90โลเลย
ก็คือตัวใหญ่ไปเลย
ตัวใหญ่ไปเลยพี่แต่แล้วแบบหัวใจมันเกินร้อยพี่ณตอนนั้นคือด้วยความแบบคึกคะนองก็เลยแบบขอพี่ผมเอาผมต่อยอะไรเงี้ยพี่
อืม อืม อืมอืม
แล้วพอได้ต่อยมันตื่นเต้นแล้วก็
แล้ววันนั้นเป็นไงบ้าง
นั้นก็ชนะพี่เก็บเกี่ยวมาด้วยความชนะใช่
ครั้งแรกเลยที่เราขึ้นสังเวียน
ครั้งแรก ชนะพี่
โอ้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
มันยังไงพี่ไปเจอคนตัวใหญ่ด้วยผม
อืม
ทำอะไรไม่ถูก
ตอนแรกที่เราเห็นเนี่ยโอ้โหไอ้คนนี้ตัวใหญ่แล้วเรายังไงเราฝ่อไหม
ฝ่อพี่พูดตรงๆนะแบบมันฝ่อแบบว่าเฮ้ยตัวใหญ่เกินที่เราคิดว่าน้ำหนักนี้นะทำไมตัวใหญ่จังอะไรเงี้ยพี่
ใช่ไหม เออ แต่เราก็ยังผ่านมาได้แล้วเราก็ ชนะมาได้
ชนะไม่ได้พี่เพราะแบบหัวใจมันสู้ไงพี่ก็คือเอาอ่ะมึงเอากูกูเอามึงอ่ะอะไรอย่างเงี้ยใช่พี่
เออเออเออก็ถือว่าสุดยอดนะครับแล้วหลังจากนั้นเรามีการพัฒนาตัวเองยังไงบ้าง
การพัฒนาของผมก็คือว่า ไปต่อยอดเรื่อยๆก็คือโดยการที่เราไปเก็บเกี่ยวความรู้กับอาจารย์หลายๆคนนะครับพี่แบบ
เออ
เหมือนเรา
ก็คือจริงจังขึ้นแล้ว
จริงจังขึ้นใช่พี่
แล้วเราไปหาอาจารย์
ไปหาก็เหมือนจะ เอ่ยชื่อก็เอ่ยไม่หมดเลยพี่เพราะผมก็ไล่ไปมาทุกๆคนนะพี่อย่างพี่มนัสบุญจำนงอย่าง
อ๋อมีหลายคน อืม อืม
อาจารย์นพเดชอาจารย์ต้อยดีเซลน้อยคือผมไปมาหมดไปหาหมดเก็บประสบการณ์ใช่ครับ ได้ประสบการณ์ดีๆอย่างเงี้ยใช่
อืม แล้วเรามีการฝึกซ้อมยังไงฮะฝึกซ้อม
ฝึกซ้อม
หนักไหมหนักกว่าเดิมไหม
มันหนักไหมมันถ้าแบบซ้อมกันแบบว่าภาษาบ้านๆแบบเหมือนผมอยู่กันเป็นกลุ่มเพื่อนกลุ่มพี่กลุ่มน้องผมก็จะไม่ซ้อมกันจริงจังมากก็แค่ว่า
อืม
ซ้อมกันตอนเย็นอะไรเงี้ยทุกๆเย็น
อ๋อนัดเจอกันตอนเย็นซ้อม
ใช่ครับทุกๆเย็นแบบเหมือนแบบว่าบางคนเลิกงานมาก็มาเจอกันนะตอนเย็น6 โมงถึง2 ทุ่ม
ซ้อมประมาณกี่ชั่วโมง
ก็หลักๆแล้วก็2 ถึง 3 ชั่วโมงครับพี่
อ๋อ
ประมาณนี้ครับที่เหลือก็นั่งเล่นนั่งพูดคุยกัน
2 ถึง 3 ชั่วโมง
ใช่ครับวันวันหนึ่ง
เอาแล้วอย่างนี้เวลาที่แบบอาบน้ำอะไรเงี้ย
อาบน้ำ
อันนี้ที่เขาบอกว่านักมวยต้องแก้ผ้าหมดอาบน้ำด้วยกันในนี้จริงไหม
ถุงน่องตานาซี ใส่สบายสวยได้ไม่สะดุด เรียวขาเนียนสวยเพราะเรารู้ใจคุณ
อันนี้จริงจริงพี่อาบน้ำแต่ว่าก็ไม่ถึงขั้นว่าแก้หมดนะก็เหลือเกงในอะไรเงี้ยพี่ให้พอได้แบบว่าซัก
จริงใช่ไหม ตอนนี้คนบางคนเนี่ยก็จ้องแล้วนะครับว่าเขาอาบน้ำกันตอนกี่โมง ใจเย็นนะใจเย็น
เขาก็อาบกันช่วงซ้อมเสร็จนะพี่ประมาณ1 ทุ่มไม่เกิน1 ทุ่มถึง2 ทุ่มครับไม่เกินนี้
เอาจดเวลาไว้นะครับคุณผู้ชมจดเวลาไว้ เดี๋ยวพาไปดูนักมวยอาบน้ำ อะไรยังไงต่อไงต่อ
มันก็ไม่มีอะไรมากก็แค่อาบน้ำอะพี่ตามภาษาผู้ชายเงี้ยพี่อาบสี่ห้าคนเล่นกันมั่งอาบน้ำก็โยน
อืม อ่ะแล้วอย่างนี้มันมีใครโด่ไหม
มันถามว่ามีโด่งไหมมันจะมีเฉพาะแบบพวกไอ้แบบติดเล่นติดตลกอย่างเงี้ยพี่มันชอบ
อ่าอ่าอ่า feel แบบแกล้งกันอะไรเงี้ย
แกล้งกันมาเดินลูดตูดใช่พี่ถ้าผมเคยโดนพี่
เราเคยโดนไหม เดี๋ยวใครเคยโดนเหมือนกันเนาะ
เคย
ยังไงยังไงเล่าเล่า
แบบว่า เราก็อาบน้ำแบบถูสบู่อยู่นี่แหละพี่แล้วไอ้คนหลังเพื่อนเรามามันไอ้นี่มันชอบเล่นชอบแกล้งคนอื่นไงพี่เดินมาจังหวะเผลอผมเหมือนผมก้มไปตักน้ำด้วยมันก็ลูดปุ๊บ
เออ เออ อ๋อ สบู่ตดเลย
ใช่ครับผมก็เฮ้ยอะไรวะ
เออเออ
ผมก็เฮ้ยอันนี้มันแกล้งผมแบบผมก็จำขึ้นใจเลยพี่ว่า
อ๋อ เออเออ
แบบว่าหลังจะอาบน้ำรวมกับผู้ชายเนี่ยเดี๋ยวจะไปก้มไม่ได้แล้วเสียเอกราชใช่
อ๋อ เรียกว่าเสียเอกราช
เสียเอกราชพี่ไม่ได้เลย
เออเออมันก็แบบสนุกสนุกกันไปขำๆกันไปแล้วที่นู่นเขามีผู้หญิงไหม
ใช่ครับ มีพี่มีผู้หญิงกระเทยเพศที่สามเพศที่สี่คือมี
อ๋อมีทุกเพศเลยก็คือไม่จำกัดใครที่แบบอยากต่อยมวยอะไรก็มาได้หมดเลย
ใช่ครับ อ่าใช่พี่แต่ว่าเขาจะแยกห้องให้อยู่นะเขาจะไม่ให้อยู่รวม
อ๋อก็จะมีฝ่ายฝั่งชายฝั่งหญิง
ใช่ใช่ใช่พี่
มีแอบชอบใครบ้างไหมในนั้น
มันมีอยู่พี่มีอยู่ครับแต่ว่าก็ไม่ได้ชอบถึงขั้นนี้เพราะเขาเป็นลูกหัวหน้าค่ายไงพี่ใช่
มีใช่ไหม อ๋อถ้าชอบเขาก็น่าจะโดนก้านคอนะ
ใช่ครับโดนพ่อก้านคอนะครับ
สนับสนุนโดยรองเท้าอีรินจี Your High Your Power ปลาร้าเทยไทย คู่ครัวไทย คู่ครัวคุณปลาร้าเทยไทย นัวยืนหนึ่ง ถุงน่องตานาซี ใส่สบายสวยได้ไม่สะดุด เรียวขาเนียนสวยเพราะเรารู้ใจคุณ
จั่วติดพอดแคสต์โลกใหม่ใกล้ใจ จั่วติดจั่วติดฟังไปให้ถึง ทุกเรื่องจริงที่เราจะเลือกร่วมคิดร่วมคุยไม่เคยหยุดนิ่งพลังบวกนี้ ส่งไปทุกสิ่ง